Hi Bear Family Welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันในเกม Genshin Impact สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่จะพาน้องๆมาทำ puzzle ลับนะคะน้องๆ puzzle เนี้ยจะเป็น puzzle ค่าหัวนะคะน้องๆ ใครที่เข้ามาในร้านเรือธงนะคะ น้องๆจะเห็น สาม กล่องนี้ถูกไหมคะสามกล่องนี้เปิดได้นะคะน้องๆ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องๆไปเปิด สาม กล่องนี้เลยนะคะ ก็คือเราจะต้องเอาของในการล่าค่าหัวนะคะ น้องๆมายืนยันกับอ่าเลสแซกนะคะทุกคนเพื่อที่จะได้รับสามกล่องนี้ไปเลยนะคะ ตรงเนี้ยการล่าค่าหัวเนี่ยมันสามารถล่าได้นะคะ มันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับไครากินะคะฮิตดิมบินะคะทุกคนแล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ายังไงก็ต้องไปล่าอยู่ดีเขาก็จะมีข้อมูลให้แต่พี่รวบรวมมาให้น้องๆแล้วนะคะ ทั้งสามจุดเลยนะคะ จุดแรกจะอยู่ตรงนี้จุดที่สองนะคะ อยู่ตรงนี้และจุดที่สามอยู่ตรงนี้แต่เราไปที่จุดแรกกันเลยนะคะ เห็นนี่ไหมตัวซามูไรนะคะ ตัวนี้คือตัวที่เราต้องสู้นะคะน้องๆ เดินเข้าไปใกล้เลยนะคะ ก็จะเข้าเป็นเฟสนะคะน้องๆ
土耳よ。
เป็นซามูไรที่ขี้โมโหด้วยนะ เรียบร้อยนะคะ เราจะได้หลักฐานนะคะ ในการยืนยันการล่าค่าหัวของเรา ตรงนี้นะทุกคน นี่เลยนะเพื่อนๆ ได้มาแล้วนะคะสำหรับโก่งดาบอาบโคลนนะคะ เสร็จแล้วนะ ก็ให้มาตรงนี้ต่อเลยนะ โอเค แล้วก็ฟังเขาคุยกันหน่อยนะ ตรงนี้จะสามารถเลือกได้นะว่าน้องๆจะช่วยขโมยของหรืออะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราจัดการทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะ
宮司は任せたからね。
โอเคค่ะ พอเราคุยเสร็จเราก็จะสามารถเปิดเจ้ากล่องตรงนี้ได้ด้วยนะ รอเขาเปิดออกมานะคะ จะเป็นตัวที่เราจะต้องสู้เพื่อล่าค่าหัวอีกตัวหนึ่งนะคะ พอเราสู้เสร็จนะคะ เราจะได้เจ้าตัวนี้มานะ นี่เลยนะคะ หลักฐานการนำจับนะทุกคน เข็มกลัดของสุภาพสตรีนะคะ โอเค เราไปต่อกันที่จุดที่สามเลยนะ จุดนี้นะ ก็คือตัวนี้เลยนะ กดคุยได้เลยนะคะ เหมือนตัวนี้จะชื่อฮาดิมบินะคะทุกคน สู้เลยเนาะ หลังจากคุยเสร็จนะคะ
一緒に踊りましょう。終焉だね。
ได้แล้วนะคะ เราก็จะได้มาอีกชิ้นหนึ่งสำหรับหลักฐานการนำจับนะ ผ้าซาตินสีแดงของจอมลวงโลกนะคะ ได้มาครบทุกอันแล้วนะ ตอนนี้ โอเค คราวนี้เรากลับไปที่ร้านเรือธงเลยนะ ว้ามาตรงนี้นะ พอเราเข้ามาที่ร้านเรือธงเราก็ไปคุยกับอ่าเลสแซกเลยนะคะ ส่งหลักฐานการนำจับนะ ส่งผ้าสตินไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็ส่งอีกค่ะ ส่งอันไหนก็ได้นะทุกคนค่อยๆส่งนะคะสามชิ้นนะ ใส่ไปเลย เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้นี่เลยนะ เป็น achievement อีกหนึ่งอันนะ achievement พิพากยามเที่ยงวันนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน สามกล่องนี้เปิดได้เลยนะ ซึ่งกล่อง สาม กล่องนี้บอกไว้ก่อนว่า สาม กล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องที่พูดได้เลยว่าไม่ใช่กล่องที่ได้เพชรแค่ห้าสิบแล้วก็สองเพชรนะคะทุกคน แต่ละกล่องมีเพชรเยอะมากเลยนะ อย่างเช่น Common Chest ตัวนี้นะ เปิดไปเลย ยี่สิบ เพชรนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยนะ กล่องกลางนะทุกคน ปกติเท่าไหร่ห้าเพชร อันนี้ได้อีกยี่สิบนะ เป็นสี่สิบแล้วนะ นี่เลย จากสี่สิบแล้วเจ็ดสิบค่ะทุกคน แค่นี้เองนะคะสำหรับการเปิดกล่องในอ่าร้านเรือธงนะไม่ยากเลยใช่ไหมทุกคน โอเคสำหรับไลฟ์วันนี้ก็จบลงไปโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ See ya!